คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก มีจุดเริ่มต้นมาจากโรงเรียนผดุงครรภ์เพื่อช่วยแก้ปัญหาอนามัยแม่และเด็กของประเทศไทย เริ่มก่อตั้งโรงเรียนผดุงครรภ์สังกัดวชิรพยาบาล กรมสาธารณสุขในปีพ.ศ. 2474 ซึ่งเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์แห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ ประเทศไทยยังมีปัญหาการขาดแคลนพยาบาลในยุคสงครามโลกครั้งที่สองจึงก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยขึ้น ที่โรงพยาบาลกลางในปีพ.ศ. 2489 สังกัดกรมการแพทย์ ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ นับจากนั้นมาได้มีการก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ผลิตบุคลากรทางการพยาบาล เพื่อตอบสนองความต้องการของระบบสุขภาพของประเทศ ในปีพ.ศ. 2492 ได้มีโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยพุทธชินราช รับนักเรียนมัธยมศึกษาที่มีภูมิลำเนาในเขตภาคเหนือ ในปีพ.ศ. 2497 ได้ก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยนครราชสีมา ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีเดียวกันนั้น ได้ย้ายโรงเรียนผดุงครรภ์จากจังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งที่จังหวัดลำปาง ในปีพ.ศ. 2501 เป็นโรงเรียนผดุงครรภ์ลำปาง เพื่อช่วยแก้ปัญหาอนามัยแม่และเด็กเขตภาคเหนือ ในปีพ.ศ. 2508 ได้ก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยขึ้นในภาคตะวันออก ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี สำหรับภาคใต้ ก่อตั้งวิทยาลัยพยาบาลและผดุงครรภ์ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา ในปีพ.ศ. 2509 ในปีพ.ศ. 2517 มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการของกรมต่างๆของกระทรวงสาธารณสุข และจัดตั้งกองงานวิทยาลัยพยาบาล โดยการโอนสถาบันการศึกษาที่ผลิตพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเคยสังกัดกองการศึกษากรมการแพทย์และอนามัย ไปสังกัดกองงานวิทยาลัยพยาบาล ในพ.ศ. 2536 มีพระราชกฤษฎีกาให้รวมกองงานและกองฝึกอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นหน่วยงานใหม่ชื่อว่า สถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข ในปีพ.ศ. 2537 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้โปรดเกล้าพระราชทานชื่อวิทยาลัย ในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ตามด้วยชื่อจังหวัดหรือสถานที่ตั้ง แต่โดยยังคงชื่อวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า จันทบุรี วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม ปีพ.ศ.
2539 ได้ขอพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามว่า สถาบันพระบรมราชชนก โดยมีวิทยาลัยพยาบาลในสังกัดตั้งอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด 30 แห่ง ตลอดระยะเวลากว่า 90 ปี วิทยาลัยพยาบาลต่างๆ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงและสง่างาม มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิต เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัยทั่วประเทศ เราได้ร่วมกันผลิตผดุงครรภ์ผู้ช่วยพยาบาล พยาบาลเทคนิค เจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉิน และพยาบาลวิชาชีพที่มีคุณภาพสู่สังคม ปีละเกือบ 4,000 คน โดยมีพันธสัญญาต่อสังคมในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาของเยาวชนที่อยู่ห่างไกลในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศ โดยมีเอกลักษณ์คือ พัฒนาบัณฑิตจากชุมชน สู่การพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน ต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติ สถาบันพระบรมราชชนก พ.ศ. 2562 ซึ่งให้ใช้บังคับในวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2562 ทำให้สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่จัดการศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ มีฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ในระหว่างการรอผลการดำเนินงานแบ่งส่วนราชการดังกล่าวนั้น จึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการโครงการจัดตั้งขึ้น เพื่อให้ทำหน้าที่เสมือนคณะกรรมการประจำคณะไปก่อน จนกว่าจะมีคณะพยาบาลศาสตร์ตามกฎกระทรวง โดยมีผู้อำนวยการจัดตั้งโครงการตามลำดับดังนี้ 1. ดร.นฤมล อเนกวิทย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม 2. ดร.กมลรัตน์ เทอร์เนอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดนนทบุรี 3. ดร.ทัศนีเกิดกุลธร ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรี มีดร.นิชดาสารถวันแพทย์เป็นผู้รักษาการในตำแหน่งคณบดี โดยแบ่งโครงสร้างของคณะพยาบาลศาสตร์ออกเป็น2ส่วนคือ ส่วนของสำนักงานคณบดี และส่วนของวิทยาลัยพยาบาลทั้ง 30 แห่ง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และการเกิดโรคอุบัติใหม่ต่างๆ ส่งผลให้ความต้องการการดูแลสุขภาพมีมากขึ้นและซับซ้อนขึ้น นับเป็นความท้าทายของคณะพยาบาลศาสตร์ที่จะต้องปรับกระบวนทัศน์ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาพยาบาลให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และผลิตบัณฑิตที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ หรือวิกฤตสุขภาพในอนาคต โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ของคณะว่า เราจะเป็นสถาบันศึกษาชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาล เพื่อชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีพันธกิจที่สำคัญยิ่ง 5 ประการคือ 1. การผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และสอดคล้องกับนโยบายแห่งรัฐ 2. วิจัยเพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ทางการพยาบาลและศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 3. ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม โดยเน้นความร่วมมือกับชุมชน เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะชุมชน 4. ส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมไทย 5. บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สู่องค์กรสมรรถนะสูง การพัฒนาด้านการผลิตบัณฑิตพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์ ได้ปรับปรุงหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของสังคม ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ และมาตรฐานในระดับนานาชาติ คณะได้ส่งเสริมให้วิทยาลัยพยาบาลต่างๆ ออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายใน หรือ Transformative Learning ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน เช่นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์จำลองแบบเสมือนจริง Simulation Based Learning การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning การใช้กระบวนการจิตตปัญญาและการสะท้อนคิด
จากการที่ได้ใช้หุ่น simulation ในการฝึกสถานการณ์จำลองตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจารย์กำหนดให้นะคะ ทั้งการฝึกแบบใช้หุ่นซิมแบบผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็หุ่นซิมมัมทำให้พวกเราเนี่ยมีทักษะในการฝึกปฏิบัติงานที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าหุ่นซิมเนี่ยเป็นหุ่นจำลองที่มีลักษณะที่แทบจะคล้ายผู้ป่วยจริง ๆ แล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบสื่อสารกับพวกเราได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่กำหนดทำให้พวกเราเนี่ยเกิดการคิดวิเคราะห์เกิดการเรียนรู้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกันภายในกลุ่มได้ค่ะ อีกทั้งการใช้หุ่นซิมนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกปฏิบัติได้ในหลาย ๆ วิชา แล้วก็สามารถนำไปฝึกนอกเวลาได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเราก็ยังรู้สึกว่าการได้ฝึกโดยใช้หุ่นซิมมีความจำเป็นในช่วงของสถานการณ์โรคโควิดค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริงได้ การที่เราได้ฝึกกับหุ่นซิมก่อนก็จะทำให้ช่วยฝึกทักษะสมรรถนะ และก็เพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริง ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในการให้การพยาบาลผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ และเมื่อเรามีความมั่นใจนี้ ความมั่นใจเราก็จะส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีความไว้วางใจเรามากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อฝึกพัฒนาการคิดสร้างสรรค์ผ่านประสบการณ์จริง ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 วิทยาลัยต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ เพื่อสอดคล้องกับมาตรการป้องกันและการแพร่กระจายเชื้อ นอกจากการเรียนในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการพยาบาลแต่ละสาขาแล้ว นักศึกษาพยาบาลทุกคนต้องฝึกปฏิบัติการพยาบาลในสถานบริการสาธารณสุขต่างๆ ภายใต้การดูแลของอาจารย์และพี่ๆพยาบาลในหอผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด นอกจากโรงพยาบาลแล้ว ชุมชนยังเป็นห้องปฏิบัติการที่มีชีวิตอย่างหนึ่ง ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักศึกษาทุกสาขาวิชา ตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 4 ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน มองเห็นความเชื่อมโยงของสุขภาพของคน ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นำมาสู่การทำความเข้าใจผู้รับบริการในบริบทต่างๆ และการดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ นอกจากการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยแล้ว เรายังพัฒนาวิธีการประเมินผลเพื่อให้มั่นใจว่า นักศึกษาทุกคนสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เราใช้การประเมินผลที่ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ เจตคติ และทักษะการปฏิบัติพยาบาลแบบออสกี้ คณะพยาบาลศาสตร์ ได้แต่งตั้งอนุกรรมการวิจัยและบริการวิชาการ และบัณฑิตศึกษา เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนงานวิจัย เพื่อให้อาจารย์จากวิทยาลัยต่างๆ ได้ผลิตผลงานวิจัยในประเด็นต่างๆ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาระบบสุขภาพได้ และได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันทั้ง 30 วิทยาลัย ในประเด็นการพัฒนาการเขียนโครงร่างวิจัยเพื่อขอทุนภายนอก และการเขียนบทความเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ระดับชาติและนานาชาติ ความรู้ความเชี่ยวชาญจากอาจารย์แต่ละสาขาจะนำไปให้บริการวิชาการเพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายสุขภาพทั่วประเทศ การส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นอีกหนึ่งพันธกิจที่คณะพยาบาลศาสตร์ได้ให้ความสำคัญ เพื่อช่วยหล่อหลอมให้นักศึกษามีความซาบซึ้งในความงาม และคุณค่าศิลปะและวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่สู่สาธารณชน เราขับเคลื่อนพันธกิจของทุกวิทยาลัยไปด้วยกัน โดยใช้กระบวนการจัดการความรู้หรือ knowledge management เป็นเครื่องมือ ในการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งระหว่างวิทยาลัยและกับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันต่างๆ เพื่อค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ทั้งพันธกิจการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการ และการพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุน นอกจากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในประเทศแล้ว คณะพยาบาลศาสตร์ยังได้ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากสถาบันต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ Messiah College Mechanicsburg Pennsylvania United States สหรัฐอเมริกา University of East Anglia มาอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปี ก้าวต่อไปของคณะพยาบาลศาสตร์ เรากำลังเสนอหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต เพื่อขอการรับรองจากสภาการพยาบาล ในการเปิดหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต ปีการศึกษา 2565 ในสาขาที่เป็นความต้องการของระบบสุขภาพได้แก่ สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่ ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี พุทธชินราชพิษณุโลก สาขาพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ และวิทยาลัยบรมราชชนนีขอนแก่น โดยศูนย์การบริหารจัดการหลักสูตรดังกล่าว ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อก้าวไปสู่การเป็น Smart Nursing Faculty เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่พวกเราได้ตั้งไว้ เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาลเพื่อชุมชน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพจะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย